เอออากุมอนกึ่มๆด้วย
ฉัน
กดยาเริ่มสกิลลีกเปล่าจูนลีกไว้นะ
สกิลลีกนะสกิลลีก
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับดูมิลเลอร์ครับ
ลุยลุยลุยเต็มที่
แต่ว่าไม่น่าจะ
อ้าว
เดิน 1-1นะจุงกิถ้าเดินเจอ1-1แล้วมัน
ครับผม
อะไรนั่น
ไม่ไหวรีบเรียกเพื่อนนะแบบสามอ่ะเพราะว่ามันแก้ตัวไม่ได้มันเป็นวันแข่งนะ
เฮ้ย โอเค พร้อมจานพร้อมพร้อมพร้อม
เรียกปาดไปช่วยให้ได้อ่ะเข้ากันให้ติดอ่ะสองคน
ครับ
ถ้าเจอ1-1อ่ะมีสองทางคือเรายิงตายเปล่าถ้ายิงไม่ตายก็ต้องเรียกปาดหรือไม่เราก็ปล่อยแม่งไป ตัดสินใจเอาแบบให้ไวเลย
เออว่ะ
เราบอกเรากดเราไม่ต้องบอก
แบบเชียอะไรเนี่ยเจอแบบสามนะ
แบบหนึ่ง
เราไม่บอก มันไม่ต้องบอกในกิวใช่ไหม
easy อย่างเงี้ย
แบบหนึ่ง
ชาโด ชาโดแอดสเลสไน
โอเค
อาโซเลสไน
เล่นโซนะใจเย็นปล่อยเฮียไปโซโล่ก่อนเราเล่นกันตรงกลาง5
ไม่มีปืนใช่ป่ะ
คน ไม่มี
ในสเลแอดเหรอ
เดี๋ยวอุลตร้าแมนจะพาพวกคุณ on tour
เฮ้ย
เน้นชาโดว์ก่อนอ่ะใครเจอเอาแม่งก่อนเลย
มันต้องแมนนี่
เล่นกันแรง
เลเยอร์เหรอ โอ้ย map 1แม่งแบ็กสไลด์ออกไม่ได้ว่ะ
ไปถึงเราอ้อมหลังนะตามแผนนะเราไม่เปลี่ยนแผนนะตอนเริ่มอ่ะ
ไป
โอเค
ไปแรก อ้อมหลังใส่ตูดแม่งเลย ไปแต่แลนไปแม่งออกซ้ายเลี้ยวซ้าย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 
เข้าซ้ายมันออกซ้ายออกซ้าย
เฟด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 
ซ้ายซ้าย
เล่นพาเขาอยู่
ติดผ่านแล้วเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บสไนก่อน แบ็คโฮสไน
ใบพาแล้ว
โดนครอบฆ่าได้หมดปะฆ่าได้หมด
อ่า
บล็อก
จุงกิหาบอลสามนะ
หมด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 
บล็อกโลก
โอเคโอเค
เลือกสีจุงกิเข้าว้ามาจุงกิอยู่ฝั่งนู้นเลยเก็บเลยเข้าว้ามาแล้วอยู่ฝั่งนู้นเก็บบอลไป
อุ้ยโดนถอด
โอเคโอเคโอเค
เก็บฟ้ามาเก็บ
แดง
ไม่เขียน
ฟ้ามาตัว damage ใครอยู่ฟ้าเก็บไปเลยนะฝั่งนู้นอ่ะอย่าให้เขาถือเก็บไปเลยเก็บไปเก็บก่อนเลย
เราได้สองบอลเราได้สามบอล
เก็บก่อนเลยครับเก็บก่อนเลย
เฮ้ยเขา เอาฟ้าไปอ่ะเขาเอาฟ้าไป
เออเดี๋ยวเก็บเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
เออจะ
ดูโซนก๊อฟ
เข้ากลางมานะ
โอเคฝากเขาตก
มา
เข้ากลางมาปล่อยแล้วเข้ากลางมา
ฝากเขาตกฝากเขาตก
ของพี่แอด
เข้ามาช่วยเพื่อนกลางก่อนปล่อยบอลฟ้าไปเดี๋ยวเฮียไล่
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วไปดิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แอด เสร็จแล้ว
เราได้เราได้เราได้
อยู่นี่ละกลาง
เราได้สามบอลอยู่นะ
มาเพื่อนกลางเพื่อนเคลียร์กลางก่อนเยอะแล้ว
อุ้ย พี่ชุบได้ไหมครับ
ผมอม
เยอะแล้ว
โลกโลกโลก
เขียวอยู่ผมอมเขียวอยู่เล่นเลย
เฮ้ยผมเกิดผมเกิดผมเกิด หน้าบ้านหน้าบ้าน
อย่าหิวบอลอย่าหิวบอลมาช่วยเพื่อนก่อนตรงกลางเนี่ย
โอเคโอเค
อยู่กับอยู่กับอยู่
เขาเก็บเขียวไม่ได้เขาเก็บเขียว
ปล่อยเฮียเล่นไปปล่อยเฮียเล่น
ไม่นี่ด
ไม่ได้เ
ไปบอลน่ะ
อดอ
ขาเก็บเขียวไม่ได้เล่นกลางกันไปเลย
มี
กลางสามตัวเพื่อนเคลียร์กลางก่อนส
เสร็จแล้ว
อยู่อยู่
ไนขวาสไนเลข6
ผมตายนะอาจารย์
ผมตายนะผมตายผมโดนแอดระเบิด
ไม่ต้องเก็บแล้วนะเก็บแล้วจุกิ
ไม่นี่ดอดอ
ผมโดนแอดระเบิดโดนแอดระเบิด
ตายอยู่ ตายว่ะ
สไนเพื่อนกลางเอ้ยอยู่กลางกันปะเนี่ยเฮีย damage ก็เต็มเลยเอาหน่อยดิ
นำ 700 นำ700 ได้อยู่
โดนฝนนะ
เอาผม
อย่าไปเล่นข้างนอก
แค
มา
อย่าไปเล่นข้างนอกที่ไม่ใช่
รี่แล้ว เฟดแล้ว
เลเตอร์เอ็กอะเคลียร์กลางไว้
รีซอง
เคล็กอยู่เคล็กอยู่เคล็กอยู่ล็อกตาย
เอ็กแอดดิแล้วแอดกลางดิแล้ว
ฟ้าเขาตกฟ้าเขาตกครับ
เออใจเย็น
โอเค
เล่นกลางเลยครับ
ไม่ต้องรีบเข้าบอล
แครี่รอ
ฟ้าเขาตก
เลยนะถ้า ไม่ต้องรีบเข้าบอลเลยเคลียร์แต่ damage ไป
แอดติดอมตะแอดติดอมตะ
ผมตายนะ
แครี่ อากูมอนเฟด
ครับ
ชาโดนะระวังนะชาโดเข้าซ้ายนะ
รีซองให้
สไนเคลียร์สไนอยู่สไนเฟส
โอ
เออ
เขาเก็บบอล
เคโอเค
เข้ากลางเนี่ย damage ถุงกลางรัวๆไหวอยู่
ไม่ได้
ทะเลทะเลอยู่ข้างๆ
ใจเย็น
ไม่ทะเล
นะ
การดิสเลได้ปะ
ทะเลแล้ว
ได้ กับหนึ่งหมุนหมุนหมุน
โอเค
ดิดแล้วดิดแล้วสเลดิดแล้ว
เอ
เฟดแล้วเฟดแล้ว
ยิงงัดอยู่ยิงงัดอยู่ตายตายตายชุบ
รีซอง
แอดอมตะนะแอดอมตะ
ไปตรงกลางอ่ะตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ไปแอดไปแล้ว
ชุบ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 
แอดตายแอดตาย
รอ นี่ เพื่อน
มีชาโดอ่ะ
สวยพี่เอ็ก
เออโอเคขอบคุณ
ช่วยขุดหน่อยดิ ช่วยขุดชาโดหน่อยแล้วเอามันก่อนเลยไอ้เหี้ยชาโด
ไฮรี่
damage ช่วยกันโซนเลยก็ได้ครับบอล ไม่
ไม่
วางแถบ
เก็บ
ต้องไปช่วยบอลไม่ต้องไปช่วยบอลรอยิงตอนมันเข้ากลางอย่างเดียวบอลอ่ะปล่อยแม่งไปเลย
คุณที่หน่อยเฟดแล้ว โอเค
โอเคโอเค
ไอ้เคลกอยู่
บอลฝั่งมันอ่ะ
เข้ากลางนะ
ลกจะตาย
กัน
ลงกลาง
ลกตายลกตายลกตายลก
โซนพอ
ไม่ลาลา
ตาย
ให้แอดไปแล้ว
สไนด์สไนด์ขึ้นสไนด์ขึ้น
ตายตายหลังตายหลังตายแอดเป็นผี
สไนบนสไนบน
ไฮรี่
ผลกลาง
ดึง
ดอดอ
ผลกลางผลกลางผลกลางนะ
หน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
รีซองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตรงกลางยิงอยู่
รอแล้วรอแล้วรอแล้วเคลียร์หลังก่อน
ดึงนะดึงนะดึง
เฟดแล้วเฟดแล้วเฟดแล้ว
กลางตายหมดกลางตายหมด
กำลังขึ้นส่ง
โอเคโอเค
มันเกิดนะ
โดนแล้วได้แล้ว
ไอ้ที่นี่มันปวดของอะไรแล้วไอ้สัตว์น่ารำคาญยิ่งไห
ไฮรี่
ยิงเสก
ไฮรี่อากุมอน
อากุมอนตายเลขแปด
ทุบทุบทุบ ถอยถอย ไฮรี่ละ เฟดแล้วแอดเข้า
โดนสไนด์นะ
สไนเลขแปดสไนเลขแปด
ผมอยู่
ใบแอด รีซองแล้ว
ยิงสไนอยู่
ยิงแอดอยู่แอดตายแอดตาย
โอเค ผลสไนด์อยู่ผลสไนด์อยู่
สไนตายส
แลนกลาง
สไน
ไนตายสไนมีเฟสสไนมีเฟส
ไฮรี่อากู ไฮรี่ดอดอ
สไนตกสเลเข้านะระวังนะ
เฟด
สไนด์นะ
ดิดแล้วดิดแล้วสเลดิดแล้ว
โดนสไนด์
ยิงอยู่ยิงอยู่สเลติดอมตะยิงแอดอยู่
รีซองละ ไฮรี่อากู
สเลอยู่
ไฮรี่ดอดอโหลดอยู่
เข้าพาอยู่
กลางดิดแล้วกลางดิดแล้ว
ยิงสไนอยู่ยิงสไนยิงสไนยิงสไน
โหลดไม่ได้โอเค
เอ๊ะอยู่
ผลกลาง
โหลดแล้ว
ด้านหลังนะ
ให้อยู่
เฟด
ยิงชาโดยิงชาโด
เข้า
รี
ดิดไปแล้ว
พานะ
ซองแล้ว
ดิดไปแล้ว ไอ้เหี้ยสเลเยอร์เขาลำเหี้ยจากหน้าบ้านเขาว่าบ้าเปล่า
ไฮรี่แล้ว
ยิงสไนสไนสไนมีเฟสสไนมี
เกลันกลาง เฟดแล้ว
สเลดิดแล้วสเลดิดแล้วเลขแปด
ไฮรี่สวย
ผมตายนะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
สไนนะสไนเล็กเล็กเล็กเก้านะ
สไนสไนสไนเฟส
ซองแล้ว
เล็กเก้า
สไนเฟสสไนเฟส ยิงอยู่ยิงอยู่สไนตายสไนตาย
เอ้ยผมโอเคชนะ
ที่บุหรี่หายไปแล้ววะ